ยังเกี่ยวข้องกับท่านทมน
ค่ะ
ท่านธรรมนัสค่ะท่าน
เออ
อา
ธรรมนัสเพราะว่าท่านเป็นประธานที่ปรึกษาของพรรคกล้าธรรมใช่ไหมคะระยะนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับจำนวนของสมาชิกพรรคที่มันแบบโอ้โหสูงลิ่วนะยอดเป็น
อืม อืม
ค่ะ
อันดับหนึ่งของพรรคการเมืองทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทยประมาณสัก70พรรคได้
อืม
กล้าธรรมมาเป็นอันดับที่1นะคะนี่คือจำนวนสมาชิกสูงสุดประมาณ
กับ
181,551 คนอันนี้เพิ่มจากเมื่อวานอีกนะคะเพิ่มจากเมื่อวานมาอีกประมาณสัก500คนได้
ค่ะ
โอ้ในวันเดียวอะเนาะ
ใช่
โอ้
ส่วนอันดับที่2ก็คือพรรคประชาชนค่ะตามมาด้วยพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปไตยใหม่และพรรคประชาธิปัตย์นะคะหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเพราะอะไรพรรคกล้าธรรมภายใต้การบริหารงานของนางนฤมลหัวหน้าพรรคแล้วก็มีร้อยเอกธรรมนัสเป็นประธานที่ปรึกษาจึงมีสมาชิกมากกว่าพรรคอื่นๆแบบทิ้งห่างได้มากมายขนาดนี้ดูจากยอดของอันดับ1กับอันดับ5เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาอยู่ที่ 62,000 กว่าคนห่างกันไปมากๆเลยนะคะทั้งที่พรรคกล้าธรรมเพิ่งก่อตั้งเมื่อปี 2563 ตอนนั้นยังใช้ชื่อพรรคว่าพรรคเศรษฐกิจไทยค่ะ
อืม
ค่ะ
และในวันที่ 25 เมษายนปี 66 เพิ่งเปลี่ยนชื่อกับโลโก้มาเป็นพรรคกล้าธรรมนี่เอง ทีนี้ล่าสุดเมื่อวานร้อยเอกธรรมนัสให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะบอกว่าตัวเลขสมาชิกพรรคกล้าธรรมเป็นของจริงโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็ยังมีคนเข้ามาสมัครเพิ่มเรื่อยๆเลยซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนมีกลุ่ม P-Move เอารายชื่อมาสมัครกว่า 2,000 คนนะคะ
สมาชิกพรรคเนี่ยนะครับ เรามีสมาชิกเป็นของจริงและตรวจสอบได้ นะครับในทางตรงข้ามมีพรรคบางพรรคก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นว่ามันเป็นของปลอม นะครับแต่สำหรับพรรคเรา นะครับชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ แล้วทำไมถามว่าทำไมสมาชิกมันถึงขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งก็เพราะเราทำงานนะครับ เราอยู่กับพี่น้องประชาชนวันนี้ก็มีพี่น้องชาวใต้ ไปรอพบที่พรรคและจะเอารายชื่อสมาชิกพรรคที่เราไม่ได้เตรียมการเลยมาให้ เมื่อวานประชุมพี่น้องพีมูฟก็มีพี่น้องพีมูฟเอาสมาชิก พรรคให้ใหม่ 2,000 กว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันถึงเพิ่มครับเพราะเราทำงาน
P-Move หรือว่าก็คือขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมค่ะนี่เป็นชื่อกลุ่มเขานะคะเขาก็มีการโพสต์ Facebook ชี้แจงว่า P-Move ไม่ได้มีการยื่นรายชื่อ 2,000 รายชื่อเพื่อสมัครเป็นสมาชิกพรรคกล้าธรรม
ฮะ
เรื่องดังกล่าวอาจเป็นเรื่องเข้าใจผิด
อ้าว
อ้าวเพราะว่ารายชื่อของกลุ่ม P-Move ดังกล่าวเป็นการเข้าชื่อประมาณ 10,000 คนเพื่อสนับสนุนข้อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเรื่องโฉนดชุมชนที่กลุ่ม
ค่ะ
P-Move กำลังเคลื่อนไหวต่างหากเล่านะทีนี้พูดถึงเรื่องพรรคกล้าธรรมและร้อยเอกธรรมนัสก็ต้องแจ้งสั้นๆค่ะว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.มีมติแต่งตั้งข้าราชการการเมืองจำนวนหลายตำแหน่งเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือนายธนดลอดีตที่ปรึกษากฎหมายของร้อยเอกธรรมนัสค่ะได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้านเจ้าตัวได้โพสต์ Facebook บอกว่าขอบคุณร้อยเอกธรรมนัสที่สนับสนุนและแต่งตั้งผมมาตลอดและผมจะตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะ ถ้าจำกันได้นายธนดลได้ปรากฏในหน้าสื่ออย่างต่อเนื่องนะคะหลังเป็นทนายความให้กับเบนสมิธที่ถูกพาดพิงว่าเป็นสแกมเมอร์นั่นเองค่ะ
โอ้ครับ
นี่นะ
ค่ะ
และเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม นายธนดลได้ไปที่รัฐสภานะคะเพื่อจะเข้าชี้แจงแทนร้อยเอกธรรมนัสกับคณะกรรมาธิการความมั่นคงเกี่ยวกับปัญหาการฟอกเงินและความสัมพันธ์กับเบนสมิธแต่ปรากฏว่านายธนดลไม่ได้เข้าห้องประชุมค่ะเพราะนายรังสิมันแจ้งว่าเป็นการเชิญไม่ได้ใช้อำนาจเรียกตามกฎหมายให้เข้าชี้แจงดังนั้นนายธนดลจึงไม่จำเป็นต้องเข้าชี้แจงแทนร้อยเอกธรรมนัสก็ได้ค่ะ
อ้าวทีนี้คุณผู้ชมมันก็จะมีอัปเดตเพิ่มเติมจากทางกลุ่ม P-Move ใช่ไหมประธานเครือข่ายกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์จังหวัดอุบลราชธานีที่บอกว่ารายชื่อ P-Move เนี่ยเอารายชื่อประชาชน 2,000 คนมาสมัครเข้าร่วมพรรคกล้าธรรมเนี่ยคุณเสถียรเนี่ยในฐานะเป็นประธานเครือข่ายบอกว่ารายชื่อทั้งหมดเป็นสมาชิกจากกลุ่มของตนเอง ยืนยันว่าทุกคนเนี่ยสมัครใจเข้าร่วมพรรคด้วยความเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของพรรคกล้าธรรมแล้วก็ชื่นชมในตัวทางคุณธรรมนัส พรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรค
อ้าวค่ะ
ซึ่งเป็นบุคคลที่มองว่ามีความมุ่งมั่น
ค่ะ
ในการผลักดันนโยบายเพื่อประชาชนแล้วก็เกษตรกร
เอานี้ข้อมูลอัปเดต
ค่ะ ล่าสุด
ล่าสุดอีกทีนึงโอ้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวได้ติดตามกัน
วานนี้ช่วงเย็นเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ